มีใครอยู่ด้วยบ้างเนี่ยสามแก้วมีใครอยู่ด้วยครับ
อาจจะมีแม่บ้านแล้วก็มีอาวิชัยแล้วก็เพื่อนของอาวิชัยมาด้วยกันก็จะมาเข้ามาจากงานปลุกเสก
อ่า
ท่านนะเหมือนอ่า คล้ายๆท่านอ่า ดูแล้วเหมือนคล้ายท่านพุทธทาสไปทุกทีเลยเนี่ย
เฮ้ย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 
เอาจริงๆดูดูเผินๆเนี่ยดูในจอนี่เหมือนคล้ายท่านพุทธทาสเลย
<laughs> โอ้ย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  เป็นลูกศิษย์
แต่ของผมเหมือนพี่หลอกตอนนี้
ไม่ต้องโกนหนวดไม่ต้องโกนเคราเลยนะ
เออคือถ้าโกนแล้วหมด มันมันหวานเกินไป
เดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวจำไม่ได้ใช่ไหม
ต้องให้มันดูโหดๆเข้มๆหน่อย ฮะ
<laughs> เดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวจำไม่ได้
ใช่ใช่มันจำไม่ได้เอกลักษณ์พิเศษ เหมือนไม้ล่มไงเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา
เออใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์นี้ก็ต้องรักษาไว้
อืม
ชาตินี้ไม่หล่อแล้วตอนนี้ไม่หล่อแล้ว
อืม
เอาอะไรกับผมไม่ได้หรอก
นี่ยังยังละ สามแก้วยังระลึกนึกถึงอยู่นะตอนผมไม่สบายจากสันติไปศีรษะอะสามแก้วมานวดให้แทบทุกวันน่ะ
ครับ อาจารย์เคยทำบุญร่วมกัน
<laughs>
คนเคยทำบุญร่วมกัน
เออ
นี่อาวิชัยก็มานี่ติดต่อกันบ่อย
ครับ
เออคนไม่เคยทำบุญร่วมกันมันไม่พูดด้วยหรอกผมพูดสามคำนะจบ
<laughs>
พูดกันไม่รู้เรื่อง
คราวที่แล้วไปผ่านบ้านสามพรานอ่ะหาบ้านไม่เจออะก็เลยไม่ได้เข้าไปหา
โอ้ยจะไม่ไม่ถามว่าอโศกว่างี้อโศกอโศก
บอกว่าโศกคำแค่เนี้ยนะ
ถามว่าอโศกก็รู้หมดทั้งตำบล เขาบอกว่าไหนบ้านอโศกเขารู้จักทั้งทั้งตำบลเลย
<laughs> ว้าว
มีมีบ้าคนเดียวในมันพานที่บ้าคนเดียวที่บ้าไป
<laughs>
บ้าถูกอโศกหลอก ใส่มนต์คาถา จนไปกางเกงตูดขาดกระเป๋าขาดเสื้อขาด
เออ
เอ่อ โตไปเตมาชาวบ้านก็เห็นกันทุเรศตาจะตาย ก็บอกไอ้บ้า
<laughs>
ไว้เมียอยู่คนเดียว
อ๋อ เออ
แล้วก็ไปสบายคนเดียวตัดช่องน้อยแต่พอตัวเขาว่า
อะไรเจ้าเออเออ
เนี่ยแต่ชาวบ้านเขาก็ทึ่งนะ
นะ อืม
บอกไอ้พวกนี้มันไม่เป็นคนเกเรเกตุงนะมันทำมาหากินแม้จะล้มลุกคลุกคลานแต่มันก็ทำมาหากิน
อืม
ทีนี้พอผมพูดอะไรทุกวันนี้พูดกันสามคำห้าคำแต่แต่ละวัน
อ่า
เดินชนกันก็พูดสามพูดคำหนึ่งพอรู้เรื่องกัน
<laughs>
พอแล้วมึงก็ไปทางมือกับกูไปทางกูวะ คือพูดกับชาวบ้านเหมือนกัน นอกจากคนที่เราไม่สนิทเลยเราถึงจะพูดหวานใจเลยทีนี้เอาหวานขนาดไหนเอาน้ำตาลกี่กิโลก็ได้
อืมอืมอืม อืมอืม
อืมถ้าถ้าเราไม่รู้ใจเนี่ยเราต้องใช้น้ำตาลเยอะๆหน่อย แต่ถ้าคนสนิทกันเนี่ยแสดงว่ารักกันมากเอาแม่มกูกูมึงมึงเหมือนหลวงพ่อคูณน่ะ
<laughs> <laughs>
<laughs>
โอเค
โอเค ยาวยาวไปแล้วมั้ง